ผมเดอะเปา55แล้วก็อยู่แล้วตอนนี้ก็อยู่กับช่องอู TH Thailand XD นะครับ ทักทายหน่อย
Authe XD ครับ Authe XD สวัสดีครับ
เดี๋ยวลิงก์ช่องไว้ด้านล่างนะครับ โอเค เดี๋ยวไปโหมดทั่วไปกันเลย
Let's go.
เดี๋ยวขอตัดไปตอนที่ เออ ไม่ต้องตัดละ <laughs> มาพอดี
ยังไม่ได้ทำเลย
โอ
มาแล้ว มาแล้ว ขี้เมาเพื่อนขี้เมา ขี้เมาขี้เมา
สุดยอด
ขี้เมาขี้เมาขี้เมา อร่อยขี้เมาเพื่อนขี้เมาขี้เมาใช่แล้วใช่แล้ว
ขอ
ฝากติดตามช่อง Authe XD ด้วย
เดี๋ยวลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะครับ ขอบคุณผู้ติดตาม 62 Subscribe นะครับ
เอาตัวรอด Let's go.
อ๋อแล้วเดี๋ยวตรงไหนดีตรงนี้ดีกว่า ไปครับลงเลยวู้ฮู้
ลงไป ลงตรงไหนเหรอ
ข้างหน้าเลย
ตรงนี้เลยเหรอ เออมีคนมาอีกสองคนดิ จะออกมาทำไมวะ
ไหน
เองกดแบบทีมเหรอทำไมไม่เอาแบบคู่อ่ะจะได้ไม่ต้องมีคนมาเพิ่ม
อ้าว <laughs> ยอดเลย
ไม่เป็นไรช่างมันช่างมัน เดี๋ยวเป็นตัวช่วย
ตัวช่วยในการเป็นตัวรอดตูสุดยอดเฮ้ยกระเป๋าสอง
ขอปืนปืนอะไรวะ
เวกเตอร์คู่ โอ้โห เอาไปเลย
Thank you.
เอาแค่กระเป๋าก็พอ หวังว่าไม่มีใครยิงนะ เองยิงถังหน่อยเองยิงถังหน่อย ออกจากถังออกจากถังด่วน แล้วก็ยิงถังอ่ะ
โอเค แบบถังแดงใช่ไหมโอ้ยตกน้ำตกน้ำ
เออยิงเอง ยิงแล้ว
ตั้งแต่ยิงทำไมอ่ะ
ฮะ ก็เพื่อจะได้ไม่มีใครมาแกล้งเรา
อ๋อ จะได้ไม่ต้องมีคนอื่นมายิงใช่ไหมอ๋อเข้าใจละ
ใช่ ไอพวกนี้ชอบแกล้ง
จะแกแล้วทำให้ทีมเราตายเหมือนกับ ก่อนหน้านี้เลยเหมือนกับก่อนหน้านี้เราโดน ขับหา
เอ้ยเอาเป็นชุดดีกว่า โอ้ไม้กระบอง
ลงไปเลย รอด้วยรอด้วย มีเสียงปืน แล้วมีคนอยู่แถวนี้แน่เลย
น่าจะใช่ เอ้ยหมวกสาม
กระเป๋าเต็มแล้ว ไม่นะ กระเป๋าฉันเต็ม มีใครมีกระเป๋าให้ฉันไหม
ไม่มี เอ้ยตามมาตามมาตามมา เอ็งมีกระเป๋าหนึ่งใช่ป่ะ
ไม่ยังไม่มีกระเป๋าเลย
เหรอ
มีแต่กระเป๋ากางเกง
เอ้ยเดี๋ยวนะ นี่กระเป๋าอยู่นี่กระเป๋าอยู่นี่กระเป๋าอยู่นี่
กระเป๋าอะไรอ่ะ
กระเป๋าหนึ่ง
กระเป๋าหนึ่งเออได้อยู่ ไม่นะหมอมาแล้ว
โอ้ไม่ ต้อง
ไม่เว้ยกูเลย
เฮ้ยกลับ
นี่
ไป
ไม่ขนาดนั้น
ไปแล้วไปแล้วเข้าวงเข้าวง บอกเพื่อนก่อนเออรีบไปที่ปลอดภัย
มุ่งหน้าไปยังเขตปลอดภัย มุ่งหน้าไปยังเขตปลอดภัย
ดีจาวู ดีจาวู
เอ้ยมีป้อม
อีกตัวหนึ่งไม่มาเบอร์สาม
มีป้อมอะไรด้วย
เหรอ
ลอง
เบอร์สามไม่มา
อ้าวเหรอ
ไม่เห็นเลย โอเคเข้าไปเขียนบอกแล้วอันนี้เห็นเลยเห็นยักษ์เหรอ เงี้ยไม่ได้เลยให้เราเก็บเลย ไม่มีของเนื้อฉันเลยเหรอ
เอาลูกซองเนี่ย
ของดีโอ้หมวกหนึ่ง
อ๋อนึกว่าเพื่อน นึกว่าคน ต้องกระโดด ว้ายเฮ้ย
เอา ตายใช่ไหม
โอ้ เกือบเกือบเกือบ
ตายไหม ไม่ออกเกือบตาย เออนายเราเคยใช้กระทะฟาดหัวคนตายด้วย
เออฟาด
เราเคยใช้กระทะฟาดหัวคน
ใช้กระบอง
หัวแตกเลย
คนด้วยใช้กระบองไม้เบสบอลนะโอ้โหบอกเลยเรียบร้อยแตกหนึ่ง
เกือบตกว่า เราเคยใช้กระทะฟาดหัวคนตายเลยชิบหายแล้วเออ ตก
ได้ไหม จัดการได้ปะ
เออ
เฮ้ยตกอีกแล้วโอ้ย
เก้าเรียบร้อยดิฉันไม่ช่วย แล้วเกือบตายเมื่อกี้ตก
มียาปะ
ฉันช่วยเองเราไม่ช่วยดีวะ
มียา
เอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อว่าเป็นไฟกระโดด
ยาปะ ยา มียาปะมียาปะ ยาไม่มีอ่ะ
ยิงกับตูได้
ไม่มียาเลยเรา
ยาหมดแล้วแหละยังไม่มียาเลย ไม่มียาหาเลย เกือบตก
แกล้งเพื่อนหน่อยดีกว่า
แล้วใครเอาปาระเบิดควัน
โอ้มองไม่เห็น
ว้าว
ยาไม่มี เดี๋ยวนายอยู่นิ่งนายอยู่นิ่งนายอยู่นิ่ง
Thank you เขาจะเต็มแล้ว
เลือดเหลือครึ่งหนึ่ง
อ่า
อุ้ยคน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 
คนเหรอ เดี๋ยววะ
ด้วยคนมันชูเพื่อนอยู่ เพื่อนกันแล้ว มันยังจะ
ยังไง
เรียบร้อยเนาะแตกหนึ่ง
เหรอ
อุ้ยเวนะ
นี่เนี่ย ตู้หมวกสองกระเป๋าสองด้วย
โอ้ย ใครยิงโอ้ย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 
ฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไร อ้าว อ้าว
ยิงจากไหน
เจอมีคนแง
ไม่รู้อ่ะ
แล้วว่าแต่ในนี้คืออะไรวะ
มันคือที่ชุบ มันคือที่ชุบเพื่อน
ที่ชุบ อ๋อ ที่ชุบเพื่อนที่ดีนี่เอง ไปต่อเลย
เพ่นเพ่นเพ่นเถอะเพ่นเถอะ ตรงนี้ไม่ปลอดภัย
ใช่ใช่ โอ้ย
อุ้ย
มีคนยิง
ใครวะ
มีคนยิงเมื่อกี้ ตรงไหนวะไม่เห็นเลย
เห็นแล้ว เห็นแล้วมันอยู่ไหน
เฮ้ย เห็นแล้วเหมือนกันมันวิ่งผ่านไปอ่ะแล้วมันหายไปแล้ว
ไปจัดการมันดิ
เห็นแล้ว นี่เนี่ย
สองคน
ไอ้วอ มีคนยิงกัน
เมื่อไหร่
เพื่อนเราฆ่าไปแล้ว
เหลืออีกคนนึง
เหรอเอ้ยเอ้ย มันอยู่แถวข้างหลังอ่ะ เห็นในแผนที่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเวน
มันอยู่ข้างเฮ้ยละเห็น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 ละ เห็นละ ตายอยู่ตรงต้นไม้โอ้ยโอ้ย มันอยู่ตรงต้นไม้หลังต้นไม้
โอ้โหสองคน
มันมาแล้ว
เรามีสี่ฆ่ามันให้หมด อุ๊ย
โอ้ยกดแตกที่มาแล้วเหรอ
โอ้ย
เข้ามาเข้ามันอ้าวเข้ามันอ้าตายหมดตี้เลย หมด นี่คือยุ่งจริง
สุดยอด
หมดตี้เลย เล่นหมดตี้เลยปะโถ ไม่นะ
โอ้
หมดตี้เลย
มีสี่คน มีสี่คนแท้ๆสองรุมสี่สุดยอด
เลเวล 10แล้วเรา
คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Authe XD ด้วยนะครับ แค่นี้นะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ
โอ้ผม
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอ้สวัสดีครับ ผมได้สัตว์ตัวเลี้ยงตัวใหม่เฉยเลย